จังหวัดมุกดาหาร โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับวัดเกษมสุข อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร บูรณาการจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเกษมสุข ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล ก่อเกิดอานิสงส์เป็นแรงจูงใจให้ลดความเสี่ยงจากอบายมุขและอุบัติเหตุ เป็นการนำหลักศาสนามาเป็นบุญใหญ่ก้าวไปสู่วิถีชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายและโรคภัยต่างๆให้แก่ตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข อีกทั้งเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะสงฆ์และผู้นำของหน่วยงานจังหวัดมุกดาหาร กับประเทศเพื่อนบ้านให้มั่นคงสืบไป กิจกรรมประกอบด้วย พิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์ประธานและน้ำพระพุทธมนต์ประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ส่งท้ายปีเก่าและเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พิธีสวดมนต์รับปีใหม่ การสวดถอดสวดถอนตามตำรับโบราณ การถวายสังฆทานเสริมสิริมงคล และพระสงฆ์สัมโมทนียกถา ให้พรเสริมสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระวิทูลวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายบุญเรืองเมฆฉิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาส มีพระสงฆ์จากนครหลวงเวียงจันทน์ แขวงสะหวันนะเขต ร่วมในพิธีสวดมนต์ มีพุทธศาสนิกชนชาวไทย พุทธศาสนิกชนจากนครหลวงเวียงจันทน์ แขวงสะหวันนะเขต แขวงคำม่วน และนครปากเซ แขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน